แมป
บทน้อยแบทแฮม เอาละเอ้ยกล้องกูขอ เลยกล้องอ่ะ เอ้ยห้องวีบ้านเล็ก
ไม่เอาเลยเราอ่ะ
ห้องวีบ้านเล็ก
อุ้ยแล้วหนูเป็นเป้าหมวยเป้าหมวยเอ้ยพูดผิดขอโทษครับเป้าหมายวะ
ไม่มีรูนครับ
แสดงว่ามีที่เครื่องแรง
ไม่ถ้าเกิดพี่ได้กุญแจดอกหนึ่งพี่ไม่เปิดกล่องแล้วนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ปีริบิเทส
อะไรอ่ะ
ปีริบิเทส
พีระมิด
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่กับเดวิดคิงนะ
ผม
เฮ้ยหลงว่ะ เฮ้ยไฟฉาย โอเคเอาไฟฉายมาแล้ว
ซ่อมอยู่บ้านเล็กครับหน้าบ้านเล็ก
ผีอยู่ขวาบ้านเล็กอ่ะ พี่เปิดกล่องก่อน
ไม่รู้เพื่อนลงไปเปิดว่าพี่ระวัง
ผีมาบ้านเล็กหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อุ๊ยอยู่กับคุณนั่นแหละ
ผมฉีกให้ผมฉีกผมฉีก
มันฉีกอะ
เพื่อนเปิดหมูเปิดก็แค่เปิดกล่องบ้างเล็กวะจบแล้ว โอ้โหเฮียได้กล่องเครื่องมือสองกล่องไปฉายอันนึง เหลือกล่องใบหนึ่งอะ เรานี้ไม่มีกุญแจนะ ก็ช่างมันแล้วกัน
ไม่นะ
นานครับนานครับ
อยู่ด้วยกันหมดเลยนะระวังนะระวังนะ
เดี๋ยวฉีกให้ฉีกให้อยากส่องมันเริ่มมานานแล้ว
มีกระดูกหักนะครับมีกระดูกหัก
โอเค
โอเคครับ เขาไปทางไหนหรอ
เขากำลังไปบ้านเล็กครับ
บัตรมาเล็กสองเครื่องเลยดีกว่า
ใช่ใช่ใช่อยู่ด้วยกันหมดเลยไป
อยู่ บ้านเล็กอยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็ก
เจอบ้านเล็กเจอบ้านเล็กเจอเพื่อนบ้านเล็ก
โอเคครับ เอาไปฉายไปใช้ไหม ส่องเป็นเปล่า
เจอเพื่อนเจอเพื่อน
ผมมีแผนที่
แผนที่เหรอ
พี่อ้ำช่วยป่ะน่ะพี่อ้ำ
ช่วย
ใช่ใช่
ฮิว เลยเปล่าวะลองดู ไม่ได้หรอไป
กลับมากลับมา
กลับโอเคงั้นมันชอบนะ
ตามคุณน้ำปะ
ไม่ตามเพราะว่าผมเนียนจัดเลย อยากหากล่องอีกใบหนึ่งว่ะกล่องเหลือใบหนึ่งอ่ะช่างมันแล้วกันปั่นไปแล้ว ไม่ได้กุญแจว่ะ ปั่นบ้านใหญ่อยู่
เอาผมวะ
เดี๋ยวผมตายแน่เลยว่ะเดี๋ยวไปเทรด
อยู่กับผม ตรงสวนสนุก
โอเคคานิวาล คานิวาลน่าจะมีกล่องแต่ช่างมันไม่เปิดละพอละ
คนใดที่ฉุบเชียว
สองใบไม่ได้กุญแจเลยกูเครียด
คนใดที่ฉุบเชียวอ่ะ
ปลามี ช่างมันมีกล่องซ่อมอ่ะอยู่ตรงเนินอ่ะใบหนึ่งแล้วก็ตรงห้องวีใบหนึ่งไปกล่องซ่อมสีเขียวตรงตู้เลย
อยู่ตรงไหนอ่ะอ๋อเห็นละ
ไม่ เขา พี่เห็นเขาวนอยู่อ่ะ
วนอยู่
ใช่เห็นอยู่พี่มองจากข้างบนมาเห็นอยู่
โดนส่งแน่เลยคุณเซฟานถ้าล้มรอบเนี้ยไม่ได้แทงหลังอ่ะน่ะ
ใช่อาจจะไม่แทงหลัง ได้เหลือสองเครื่อง
ผมไม่มีแทงหลังอยู่แล้วไม่เป็นไร
เออใช่ ผีน่าจะโหแม่งยกเลยอ่ะ
เฮ้ยเขาอุ้มว่ะ
เฮ้ย
มันรู้อ่ะยกเลย ไม่เกรงกลัวใดๆทั้งสิ้น
สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่
เฮ้ยแต่เขาเป็นฝั่งเดียวกันหมดเลย
เดี๋ยวพี่ลากให้แต่พี่อาจจะแตกนะ
อยู่กับหนูเลยพี่
พี่ไม่มีเปิร์กโจ ใช่เหรอ
ใช่ไหม
เฮ้ยเขาน่าจะเฝ้าแล้วผมดูแล้ว
ไม่เขาวางขี้อยู่อ่ะ
มีชื่อเครื่องแรงนะครับ
โอเค ตรงนี้ไม่มีเครื่องหรอ ต้องปั่นฝั่งนี้อ่ะ
โอ้วางขี้ เพียบเลย ปาบอลโล่หน่อย ต้องบอลโล่
อย่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่าวิ่งเข้ามานะเพื่อนอ่ะ
ปามาดิพี่รออยู่
โอ้ย
นี่ไงเหมือนกูเลย
กดยังไม่ถึงไอ้นั่นเลย
เหมือนกูเลยเป็นไงเหมือนพี่เลย
ไอ้วาง กดยังไม่ถึงครึ่งเลย
เหมือนพี่เลย
กดยังไม่ถึงครึ่งเลยกูโดนแขวะกูโดนดึงหลังได้ไงวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูส่องไม่ได้
พี่อ้ำ
อ้าววิ่งติดกูแตกเลยละกัน
กดยังไม่ถึงครึ่งเลยโดนดึงหลัง
ผมน่าจะตายแล้วผมน่าจะตายแล้ว เฮ้ยของไม่ finish ว่ะ
เขาไม่อุ้มเขาไม่อุ้มเขาไม่อุ้ม
สามารถฆ่าผมได้เลยน่ะ
เขาฆ่าได้ไงแต่เขาจะให้ช่วยไงแบบว่า เฮ้ยจริงจริงไม่ถามว่า
<laughs> กูแตกเลยได้ป่าวะ
ทำไมดึงหลังได้วะ
เป็นเหมือนพี่เลยป่ะล่ะเหมือนวันนั้นน่ะเหมือนเมื่อคืนน่ะ
ดึงยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลย เออ ต้องตายยากอ่ะ
ไม่ไปบล็อกเขาก่อนเขาแตก เรียบร้อย เดี๋ยวฟังไหนวะ
ทางนี้ทางนี้
ปั่นได้ปั่นได้ไปปั่นเลยครับ
เพื่อนปั่นเลย
อีกกล่อง
โอ้
เพื่อนต้อง
ใช่
โหมา
ปั่น
ใช่ใช่
เอา
เขาไม่ส่งอ่ะทำไมอ่ะ
ไปลงไปขึ้นมาต่อกดตายยากมา
ของจริงคุณน้าเป็นของจริง
กดตายยากมาเลยนะเนี่ย เอาไปสิบล็อกให้เดี๋ยวตายแล้วไปเถอะไปเถอะพี่ไม่เคยโดนแขวนเลยเออไปยาวๆ
ซ้อมอยู่ซ้อมอยู่ซ้อมอยู่สองคน
อุ้มไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวแตกฟรี กล่องเปิดแล้ว3ใบนะไม่ได้กุญแจเลยตอนนี้ไม่ได้เลย เป็นไงล่ะพอปลาบอกเนี่ยได้3ดอกไม่ได้เลยสักดอกเป็นไงล่ะ ไปหา2คน เดินไปแล้ว
เอ้ย
แต่เสร็จอยู่ก็เปล่าเสร็จปะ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 
แล้วหรือว่า ไม่เสร็จไม่เสร็จไม่เสร็จพี่
เฮ้ยไปหาคนเดียวไปหาคนเดียว
ผมไปช่วยผมไปช่วยผมไปช่วย
ไปหาคนเดียวเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจ
ปั่นเลยปั่นเลยปั่นก่อนปั่นก่อนปั่นก่อน
อยากไปบอกเขา
เพื่อนไปแล้วเพื่อนไปแล้ว
อยากไปบอกเขาอีกว่ะแต่กูไม่น่าบล็อกได้ไม่มีแท็กหลัง ปลาปั่นปลาปั่น พี่รอพอพี่ไปสัตว์ไปสองได้ปลาปั่นผีเจอเพื่อนผีเจอเพื่อนเจอจริงเจอจริงเจอจริง
สวย
อีกแล้วเหรอ
ผมช่วยอยู่ผมช่วยแล้วผมช่วยแล้ว
เขาเห็นหนูแต่เขาไม่เอานะ
ไปไปไปเอ็งตายแล้วไป กูแทงหลังไม่มีด้วยกูหาไม้ก่อนละกัน เอาคนนู้นว่ะเดี๋ยวรอช่วยพยายามลงใกล้ๆไม้นะ
เอาผมเอาผมเอาผม
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่นะซ่อมอยู่นะประตู
เริ่ม ไม่ไหวก็พับไม่ไหวก็พับ ตายยากกูยังไม่ cooldown เลยสัตว์ เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วรออยู่รอ support อยู่รอ support อยู่
ล้มไหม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 ระวังระวังระวังล้มเจอเจอเจอ
ไอ้เหี้ย ยัง
พี่อ้ำระวังพี่อ้ำ
กลับไปยังวะกลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้ว
กลับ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 
โอ้ยเอ้ยเดียวไม่ทัน
ไม่ทันไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ทันจริงว่ะ
ซ่อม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 
ไม่เป็นไร
ซ่อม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 กูเต็มที่แล้วไม่มี perk จุกเลยหนักยิ่งกว่าเขาอีก
แขวนแล้วคุณน้ำแขวนแล้วแขวนแล้ว
กู perk ฟาร์มของ3 perk เนี่ย
ปั่นอยู่จะเสร็จนะ คือไม่มีใครปั่นเลยเหรอเพื่อนอ่ะเพื่อนปั่นไหม
ไปหาคนปั่นไฟ
เพื่อนโดนไล่ครับเพื่อนโดนไล่
ปลาปั่นเท่าไหร่แล้วอะ
จะเสร็จแล้วพี่
พี่จะยินเสียง
99 แล้วครับ99แล้ว
โอเคตรงโอ้
นั่นไง
เออโนวัน
อันนี้ไม่ไฟ
เอออย่างนี้ดิมันต้องอย่างนี้ดิวะ
พี่โทษเนี่ยมันดึงไม่ไฟ วิ่งหาก่อน
มีโทเทมบ้านเล็กครับผมเปิดแผนที่เห็นอยู่โทเทมข้างบ้านเล็ก
โอเค
มีอันหนึ่งนะ
แก่แล้วอันนั้นแก่
โอเค
ยังไม่ได้แกะ
แล้วครับ
โทเทมบ้านใหญ่ไม่ไฟ
แก่แล้วแก่แล้วเราแก่ต้นเกมแล้ว
ตรงนี้มีเปล่าวะ เอาเฮียเนี่ยกล่องตรงนี้อีกใบหนึ่งไอ้สัตว์
โอ้ทุกคน ทุกคน ทุกคน
โทเทมอยู่ตรงเพื่อนเหรอ
ใช่โทเทมอยู่ตรงที่แขวนเลยออกเลยออกเลยช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้
โอ้โหไม่ได้วะเพื่อนน่าจะเข้าใจเปล่าวะ
พี่อ้ำมาประตู
ให้เพื่อนดึงไหมให้เพื่อนดึงไหมเพื่อน
เพื่อนเพื่อนเห็นโทเทมแล้วครับเพื่อนเพื่อนน่าจะรู้แหละช่วยไม่ได้
ไม่ได้
ออกต้องออกต้องออกคืออยู่ติดเพื่อนเลยอะตรงเสาเลยอะโทเทมอะ
ไม่ได้เพื่อนน่าไม่เข้าใจเปล่าวะเดี๋ยวเพื่อนบอกข่าวว่าหุยไม่ช่วยกูอีก
เออ ดิ้นเลยเพื่อนดิ้นเลยให้เพื่อนดิ้นให้เพื่อนดิ้น
เพื่อนไม่ดิ้นอ่ะ
ดิ้นแล้ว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  เพื่อนดิ้นดิ
สงสารเพื่อน
ช่วยไม่ได้อ่ะกูร้องเลย
ช่วยไม่ได้ครับช่วยไม่ได้โทเทมอยู่กับเพื่อนเลย
เข้าใจเข้าใจให้เพื่อนดิ้นไปเพื่อนดิ้นไปให้เพื่อนดิ้นไปเอาแต้มเอาแต้ม
เพื่อนน่าจะปล่อยปะ
เป็นพี่พี่ไม่ปล่อยอ่ะเอาแต้มก่อน เอาปล่อยวะโอเค
นั่นไง
ทุกคนที่มาทุกคนที่มาเขาเ
โหโทเทมอยู่ตรงเพื่อนเลยอ่ะ
ใช่โทเทมอยู่ตรงเพื่อนเลยอะ
ฮ้ยมันมีกล่องเฮ้ยมันมีกล่องตรงคานิวาลด้วยเหรอมี4กล่องนะตาเนี้ยคานิวาลพี่ยังไม่เปิด ขอโทษเพื่อนก่อนได้ปะล่ะเพื่อน
เอ้า เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
quest ผ่าน
เป็นไรอยู่ปะ
เปิดประตูทางออกสำเร็จด้วยแนนซี่วิลเลอร์แต่หนูไม่ได้อ่านว่า ต้องทำกับใคร <laughs> ผ่านเฉย quest ประจำวันว่ะ
เพื่อนเข้าใจกูไหมเนี่ยเพื่อนพิมพ์หน่อยเพื่อนไม่พิมพ์กูไปแล้ว
เพื่อนพิมพ์ไม่ได้เพื่อนพิมพ์ช้าเพื่อนชื่อโตโต้อ้าวเพื่อนพิมพ์ได้อ้าว
อุ้ยเขาบอกโอเคโอเค เพื่อนเข้าใจเพื่อนเข้าใจ